พิซซ่าหน้าธรรมดาสำหรับคุณ อย่างที่ต้องการ เยี่ยมมาก และพิซซ่าหน้าช็อกโกแลตสำหรับคุณ กินให้อร่อยนะคุณหนู อะไรนะสั่งหน้าช็อกโกแลตอะจูลี่แบ่งให้หน่อยนะ ไม่มีทางฉันจะกินคนเดียว ก็ได้เธอขี้งกจังเลย อร่อยมาก พิซซ่าหน้าช็อกโกแลตอะไรจะดีไปกว่านี้โอ้ให้ตาย ไม่ควรโยนนะครับ เอาพิซซ่ามาให้ฉันนะ ฉันอยากลอง มันคือพิซซ่าของฉัน ฉันไม่ให้ เอาคืนมานะ เอาไม่นะ พิซซ่าของฉันจะหล่นแล้ว ใช่แล้วสาวๆ พวกคุณน่าจะระวังให้มากกว่านี้ พิซซ่าหกหมดแล้ว ในเมื่อมีปัญหาขัดแย้งกันระหว่างเพื่อนๆ แต่ challenge จะช่วยแก้ไขเรื่องนี้ได้ สวัสดีสาวๆ อะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอนะ มาดูกัน โอ้ไม่นะ มันคือสิ่งที่ฉันคิดใช่ไหม โอ้พระเจ้ากลิ่นมันเหม็นมาก ต้องรีบกำจัดมันแล้ว ดีนะที่มีกระดาษชำระด้วยอะ โอ้ย จูลี่ เอาไปเลย ทำไมต้องเอามาให้ฉันด้วย น่าขยะแขยง หวังว่าใต้ฝาของฉันจะไม่น่ารังเกียจเหมือนกันนะ โอ้ไม่นะ ฉันได้แบบเดียวกันเหรอ ไม่ยุติธรรม อย่าเสียใจนะ ทำอะไรได้ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันมีกลิ่นหอมๆเหมือนช็อกโกแลต มาลองดู โอ้ว้าว มันคือนูเทลล่า อร่อยจังเลย แมรี่ มันคือช็อกโกแลต มาลองกินกระดาษชำระด้วยดีกว่า ใช่แล้ว มันทำมาจากช็อกโกแลตเหมือนกัน อร่อยจังเลย เออใช่ ฉันอยากกินให้หมดแล้ว อะไรแมรี่ ไม่ ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ให้ตาย โอ้ ฉันนึกไอเดียได้แล้ว เอากระดาษชำระมาพันรอบตัวเองเพื่อทำให้จูลี่ตกใจกัน จูลี่ มัมมี่มาหาเธอแล้ว นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ฉันจะเป็นลม งั้นอันนี้ฉันขอนะ โอ้เยี่ยมมาก ทีนี้เราก็ได้กินขนมแล้ว อร่อยจัง งั้นฉันขอเปิดก่อนนะ โอ้เย่อยากรู้จังว่าฉันได้อะไร มันคือระเบิดไดนาไมต์ งั้นฉันไปก่อนนะบาย ไม่นะแมรี่ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ มันจะระเบิดได้ทุกเมื่อ หรือว่าไม่นะ มันมีกลิ่นหอมๆ มันก็หมายความว่ามันคือขนม ตรงอย่างนี้สิ มันคือช็อกโกแลต เจ๋งไปเลย เออใช่ อร่อยมากๆ แมรี่ นี่มันอร่อยเกินบรรยายเธอไม่รู้หรอก สายไฟก็ทำมาจากช็อกโกแลตเหมือนกัน เจ๋งอะ และนาฬิกาจับเวลาก็น่ารัก หมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ตาเธอ ฉันดีใจกับเธอนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าของเธอเป็นช็อกโกแลตงั้นของฉันก็เป็นของจริงสิ โอ้พระเจ้า เวลากำลังเดินแล้ว มันจะระเบิดทำยังไงดีจูลี่ ต้องรีบคิดอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้ จริงด้วย เราสามารถตัดสายไฟได้ ฉันเห็นในหนัง เราสามารถตัดสายไฟเส้นหนึ่ง แล้วมันจะหยุดทำงาน โอ้ไม่นะ มันเดินเร็วยิ่งกว่าเดิม ทำยังไงดีจูลี่ ฉันไม่รู้แล้วทำยังไง เอาฝาปิดไว้ และแกล้งทำว่าไม่มีระเบิด ให้ฉันลองนั่งทับดูนะ มันอาจจะไม่ระเบิดรุนแรงก็ได้ ค่อยยังชั่ว โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จูลี่ นี่มันน่ากลัวจังเลย ฉันบินมาไกลจากบ้าน แถมยังพุ่งชนฝูงนกด้วย บินเหมือนนกก็ไม่ได้ ฉันจะหล่นแล้ว โอ้ย แมรี่เมื่อกี้มันเจ๋งมาก เธอบินเหมือนนกเลยจูลี่ ฉันว่าเรามาสลับกันไหม เอาเย่มาดูกันว่าอะไรอยู่ใต้ฝา เอาว้าวกระต่ายอ่ะ น่ารักจัง จูลี่ดูนี่สิช็อกโกแลตกระต่ายอ่ะ น่ารักมากเลยใช่ไหมมาลองกัน ว้าว อร่อยมาก ฉันชอบ อะไรเหรอ ขอหน่อยนะ ไม่ละเธอเห็นหรือเปล่ามันเล็กนิดเดียวเอง มีพอสำหรับฉันคนเดียวเท่านั้น ได้โปรดนะ ขอชิ้นเล็กๆก็ได้ เล็กแบบเล็กนิดเดียวก็ได้นะ หรือว่าแค่เศษ แมรี่เธอกินหมดคนเดียวเลยเหรอ ขี้งกจังเลยอะ พอกันที อ๋อฉันนึกไอเดียได้แล้ว ฉันสามารถทำให้จูลี่อารมณ์ดีขึ้น ถ้าฉันนั่งเหมือนกระต่าย เธอต้องตลกแน่แน่ น่าจะให้กันสักชิ้น ทำไมถึงขี้งกขนาดนี้ ต้องการอะไร แมรี่เธอเหมือนกระต่ายเลยอะน่ารักจัง เข้ากับเธอดีนะ งั้นก็มาเปิดฝาของฉันกัน โอ้โห มันคือกระต่ายจริงๆ น่ารักมากๆเลย ไม่ล่ะ มันคือกระต่ายของฉันคนเดียว ห้ามจับเด็ดขาด โอ้ฉันนึกไอเดียได้แล้ว แทนแทนเอาหมวกนักมายากลมา จูลี่ เดี๋ยวฉันแสดงมายากลให้ดูนะ เอากระต่ายของเธอมาสิ เร็วเข้าเร็วเข้า ใส่ลงไปในหมวก แล้วทีนี้ก็มาร่ายมนต์กัน เอามาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกย บุ้ม มาดูกัน สวยจังเลยกระดาษสี ฉันคือสุดยอดนักมายากล แต่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วกระต่ายของฉันอยู่ไหนอะ มันอยู่ในหมวกหรือเปล่า เอามันกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะแมรี่ เออก็ได้ก็ได้ฉันลองดูอีกทีนะหวังมันจะได้ผล บุ้ม แล้วเป็นไง มันคืออะไร อ๋อในนี้มีแค่ร่มอะ มันดูไม่เหมือนกระต่ายเลย แล้วมีอะไรอีกไหม ถุงเท้าสีรุ้ง โอ้ยาวมาก
Oh my.
หมวกเอาแต่กลับมาให้ฉันนะได้โปรด บางทีครั้งนี้อาจจะได้ผล โอ้ฉันรู้สึกถึงอะไรนุ่มๆ
Oh.
ใช่แล้วมันคือกระต่าย จูลี่ฉันเอากลับมาแล้วนะ เห็นด้วยเลยมันคือเวทมนต์จริงๆ มาเปิดฝาพร้อมกันนะ โอ้โหมันคือไก่ เค เอฟ ซี เจ๋งไปเลยอยากรู้จังว่าใครได้ช็อกโกแลตหรือว่าใครได้ไก่จริงๆมันดูเหมือนกันมากงั้นรีบมาลองกันเถอะ ไก่ของฉันดูเหมือนจริงเลย ดมกลิ่นแล้วก็เลียดู
Nice.
ยังไม่ชัดเจนงั้นมาลองกัน ว้าวมันคือช็อกโกแลต ต้องอย่างนี้สิฉันได้ไก่แบบช็อกโกแลตล่ะสุดยอดถ้าอย่างนั้นฉันก็ได้ไก่จริงๆโอ้ไก่อร่อยจังเลยวิเศษ ฉันชอบมากๆกินไม่ได้แล้วมันอร่อยเกินไป เอ๊ะแต่ว่าเลิกขว้างกระดูกได้ปะ โทษทีนะไม่ได้ตั้งใจนะเฮ้ย
Sorry.
แมรี่ พอกันทีเธอทำให้ฉันโกรธ ฉันเทไก่ลงไปทั้งหมดบนโต๊ะ แล้วเอาถังมาสวมไว้เพื่อความปลอดภัย เท่านี้ฉันก็พร้อมศึกชนไก่แล้ว ถามจริง งั้นฉันก็เอาด้วย เทไก่ออกมาให้หมดสวมถังที่หัวแล้วก็มาเริ่มสู้กันเลยมา โอ้โหไก่ไม่เคยบินสูงได้เท่านี้เลยนั่นเนี่ย สาวๆระวังด้วยนะเธอคิดว่าใครจะชนะล่ะแมรี่หรือว่าจูลี่บอกเราได้ในคอมเมนต์การต่อสู้เริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆโอ้แมรี่แพ้แล้ว ฮ่าฮ่าแมรี่เธอขี้แพ้ฉันชนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะถังของฉันเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า อะไรกันเนี่ยมันคือช็อกโกแลตจริงๆสุดยอดไปเลย
Yes!
แมรี่เธอเศร้ามากมากินด้วยกันไหม ขอบคุณนะเธอใจดีจัง ครั้งนี้มาเป่ายิงฉุบกันนะ ใช่แล้วฉันชนะมาดูกัน ว้าวมันคือฮอทดอกเจ๋งไปเลย บีบซอสมะเขือเทศลงไป เฮ้ยทำไมซอสไม่ออกมา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ เออให้ตายฉันเต็มไปด้วยซอสมะเขือเทศ หยุดหัวเราะนะแมรี่ช่วยกันหน่อยสิ เอานี่ไปสิ ขอบคุณนะสภา ฉันออกมาแล้วงั้นก็มาบีบอีกทีสิ เออใช่มันออกมาสวยและก็น่ากินมาก ทีนี้ก็มาลองกัน อืมอร่อยจังเลยวิเศษ ฉันชอบมากๆ จูลี่กินได้อร่อยสุดๆฉันก็อยากกินเหมือนกัน ฉันหิวมากจนสามารถกินฮอทดอกทั้งหมดได้ในไม่กี่วิ ยำยำยำ จูลี่เธอกินเหมือนหมูเลย เธอแค่ต้องร้องอุดอุดอะ แต่มันอร่อยมากโอ้ทุกคนเห็นหมดแล้วช่างเถอะมาดูแมรี่กันดีกว่า ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน โอ้ว้าวมันคือช็อกโกแลตฮอทดอกเจ๋งไปเลย โอ้น่ากินมาก แถมฉันยังได้น้ำเชื่อมช็อกโกแลตด้วย ต้องอย่างนี้สิ ดูสิมันน่ากินแค่ไหน งั้นก็มาลองกันดีกว่า อ้าม วิเศษไปเลยช็อกโกแลตฮอทดอกอร่อยกว่าฮอทดอกปกติอยู่นั่นเนี่ย ฉันไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลย แล้วถ้าฉันขอสักคำนี่เธอทำอะไรนะมันคือฮอทดอกของฉันนะฉันจะกินคนเดียวเท่านั้น และในนี้ก็มีไส้กรอกที่เป็นช็อกโกแลตด้วย ต้องอย่างนี้สิ อืม และทีนี้ก็มาลองกินขนมปังกัน เออใช่อร่อยเหมือนกันเลย กินหมดแล้วเหรอ แน่นอน จะปล่อยให้ช็อกโกแลตละลายนานได้ยังไงเดี๋ยวมันละลายได้นะ แมรี่เธอยังมีฮอทดอกอีกอันนึงนะ เจ๋งเลยงั้นก็ฉันจะกินให้หมด เอาไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับคอของฉัน ไงยีราฟ มาเปิดดูกัน แล้วเข้า โอ้ว้าวสาวๆมันคือซูชิ มันดูน่ากินมาก อยากรู้จังว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต งั้นมาเริ่มจากใครดี งั้นฉันเป็นคนแรกนะ คีบซูชิขึ้นมา แล้วก็จิ้มซอส และทีนี้ก็มาลองกัน ว้าวอร่อยมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้แต่ยิ่งเร็วขึ้นถ้าโยนขึ้นไปละทีเดียว ดูนี่นะ ต้องอย่างนี้สิมันลอยในอากาศด้วย นี่คือความสามารถพิเศษของฉัน และตอนนี้ฉันก็สามารถใช้ตะเกียบคีบมากินได้ ว้าวอร่อยเกินบรรยาย เออใช่ฉันชอบจังเลยซูชิแบบนี้ เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยฉันกินหมดแล้วบราโวบราโว มันเจ๋งมากงั้นตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ฉันจะลองด้วยตะเกียบเหมือนกัน คีบซูชิขึ้นมาจุ่มซอส แล้วก็มาลอง อืม ช็อกโกแลตซูชิอร่อยมากๆเลย อะไรอะตะเกียบของฉันก็ทำมาจากช็อกโกแลตเหมือนกันเจ๋งจัง สุดยอด ฉันจะกินให้หมดเลย และซูชิที่เหลือก็กินด้วยมือ มันสะดวกมากด้วย อืมอร่อยจัง แค่ดูฉันก็หิวแล้ว อ๋อทีนี้ก็มาราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตให้ทั่วซูชิเลย โอ้มันดูน่ากินยิ่งกว่าเดิม ฉันอยากกินให้เร็วที่สุด ยำยำยำและชิ้นสุดท้าย อะไรเหรอจูลี่ แบ่งให้เพื่อนรักสักคำได้มะ ก็ได้ ฮะ ไม่มีทางเธอเชื่อจริงๆเหรอ ฉันจะกินเองคนเดียว ใช่ ฉันรับได้